อีโมจินี้เพลงอะไร
อีโมจินี้เพลงอะไร ข้อแรกครับอันนี้
ขาหมู
ขาหมู
นี่เป็นไงล่ะบอกแล้วมาง่ายๆเลยโอเคข้อที่สอง
อะไร
นึกออกไหมมันเป็นการระบุสถานที่
ล่าง
ตรงนู้นกับ
ตรงนี้
ตรงนี้
แล้วอันนี้คือ
ตรงนี้
มีวัว
วัว โค
นิโคตีน
นิโคติน
<laughs> อ่ะข้อต่อไป
รักใครไม่ไหว
เฮ้ยโอ้โหไวมากข้อต่อไป
โอ้ยวันเกิดเหรอคะ
เฮ้ยนี่มาแล้ว
วันเกิดอะไรอ่ะ
วันเกิดนี่วันเกิด
มันคืออะไรอ่ะ ดาบพิฆาตอสูร
<laughs> วันเกิดดาบพิฆาตอสูร
วันเกิด
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ได้ดาบอันนี้มันคืออะไร
คืออะไรอ่ะวันเกิดปี
วันเกิดปีนี้
ปีนี้ เป็นไง
อุ้ย
<laughs> เก่งนะเนี่ยอันนี้ครับข้อ5
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหอย่างไวโอเคข้อต่อไป
วายเม
ว่ายนี่มันเป็นการทำอะไร
ขอฝนเอ้ย
ขอฟ้า
สุดยอดถูกต้องอ่ะข้อต่อไป
วาดฝันวาดผล
เฮ้ ยเขาไม่ใช่ว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
จิตรกร artist เอ้ย
มาถูกทางแล้ว
อาติดฝน
มันมีชื่อเพลงอยู่ในนั้น
ติดฝน
ติดฝน
ติดฝนถูกต้อง
อุ้ย
อ๋อมันคือติด
อาติดฝน
ใครทายถูกคอมเมนต์หน่อยครับ
เย้